ติดดินสุดๆคุณยายหนิงทำสวนเก็บสิ่งนี้ให้น้องสายฟ้าขีดกลางพายุทุกอาทิตย์ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่รวยหมื่นล้านแต่ใช้ชีวิตเรียบง่ายได้แบบน่าชื่นชมมากๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยา โดยเราจะเห็นว่าคุณยายหนิงได้ทำสวนผักของตัวเองที่สร้างขึ้นเพื่อไว้กิน เป็นพืชผักสวนครัวที่สวยงามทุกมุมสุดๆและล่าสุดได้เผยคลิปครัวยายหนิง F.15 ภัยอัปเดตสวนผักและน้องไก่ของยายหนิง ผ่านช่อง YouTube แม่ชม โดยมีบางช่วงบางตอนที่หลายคนโฟกัสและชื่นชมความติดดิน ใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆของคุณยายที่บอกว่า เราจะส่งไข่ไปในเมืองอาทิตย์ละ3ถาด เอาไปให้คุณพายุคุณสายฟ้า งานนี้แฟนคลับต่างชื่นชมความติดดิน และเอ็นดูความเก็บไข่แล้วส่งให้หลานๆกิน